ส่งกำลังใจคุณแม่แพรวพราวแสงทองแล้วค่ะพี่น้องหลังจากที่มีประเด็นดราม่าในบ่กี่มื้อที่ผ่านมานั่นก็คือดราม่าที่ทางคุณแม่แพรวพราวออกงานกลางวันนะคะ ออกงานกลางเว้นนั่นแหละ แล้วได้มีการเอาน้องโตเกียวอุ้มน้องโตเกียวแล้วก็นางอ่าน้องนาริตะขออภัยค่ะโตเกียวนาริตะขึ้นเวทีพี่น้องบ่ว่าให้ดราม่าเดือดมากๆบ่ว่าสิลงแพลตฟอร์มใดก็ตามแต่บ่ว่าเพจใด account ใดเอาไปลงดราม่าเบิดค่ะพี่น้อง ซึ่งก็เห็นกะคือจังว่าเลยอยากให้พี่น้อง มองในสองมุมมอง มองในมุมมองของคนเป็นแม่ เป็นลูก มองในมุมมองของการทำงาน และก็มองในมุมมองของคนที่บ่มักกับคนที่มักค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันก็มีหลายประเด็นที่มันเกิดขึ้นกับทางวงแพรวพราวแสงทอง ซึ่งที่นำมาเว้าก็อยากให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบกันว่าแต่ละคนนะคะ มีเหตุผลส่วนตัวเบิดค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตามแต่ และในประเด็นที่มีคนมาเมนบ่ว่าสิเป็นสงสารน้อง หูน้องอะเกี่ยวหูแก้วหูเด็กน้อยนั่นน่ะสงสารบ่ทราบในติว่าหูเด็กน้อยมันรับเสียงบ่ได้จักเดซิเบลเดซิเบลจังซี่ อันนี้ก็คือทางวิทยาศาสตร์ก็เข้าใจเหมือนกันว่าเด็กหูของเด็กไม่สามารถรับเสียงได้เยอะ ไม่สามารถรับเสียงเสียงดังได้ แต่บัดนี้ก็มุมมองอีกมุมมองหนึ่งสำหรับคุณแม่แพรวพราวก่อนหน้านี้ก่อนสิมีดราม่าในมื้อนั้นแหละมื้อวานมื้อวานที่ผ่านมาหนึ่งวันที่ผ่านมา เพิ่นก็ได้มีการมาโพสต์คือกันนะพี่น้องทางอ่า เฟซบุ๊กคุณแม่แพรวพราวเองนะคะ ภัทรนันท์เนาะเออ พัฒนันค่ะ ขออภัยค่ะ พัฒนันทศรักษาค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการมาโพสต์แล้วก็โพสต์รูปของลูกนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าในเมื่อนั้นสุดนี้เลยพี่น้องน้องโตเกียวกับคุณแม่แพรวพราวแสงทอง เพิ่นโพสต์รูปลูกนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้อันที่เอานาริตาขึ้น แล้วก็อันนี้เอาโตเกียวขึ้น นี่แหละค่ะพี่น้องมันก็ได้โพสต์บอกว่าสองเต้าได้ขึ้นเวทีกับแม่ งานขึ้นบ้านใหม่แม่ยุ้ยพ่อต้อมวันนี้เก็บภาพให้พวกหนูไว้ดู ขึ้นเวทีกับแม่ตั้งแต่อยู่ในท้องจนวันนี้ พวกหนูคือกำลังใจที่ดีที่สุดของแม่นะคะเพิ่นว่าจังซี่ เออ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของแม่นะคะ รักที่สุดหัวใจ หลังจากที่มีโพสต์นี้ออกไปแล้วก็มีทางคุณพี่นิลุยชาแนลใช่ไหมเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนเนาะ เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปที่ทางคุณเนี่ยแพรวพราวได้เอาลูกขึ้นบนเวทีค่ะพี่น้องแล้วก็ดราม่าในคลิปนั้นสนั่นหวั่นไหวคือกัน ทางนิลุยชาแนลได้มีการโพสต์คลิปนะคะนี่ค่ะพี่น้องขออภัยนะคะ ให้เบิ่งจะเข้าหนึ่งนี่ค่ะพี่น้องเป็นคลิปที่ทางคุณเนี่ยแพรวพราวกำลังอุ้มน้องโตเกียวอ่าลูกชายคนเล็กเนาะเต้นอยู่บนเวทีเป็นสิ่งที่คุณพี่นิลุยเป็นคนถ่ายลงเอง ลงเองกับมือเลยในเพจนิลุยชาแนลและก็ให้แคปชั่นในคลิปชื่อคลิปบอกว่าอาเกียวงอแงอยากไปหาแม่แพรวน่ารักมากลูกค่ะพี่น้อง คัน เอฟ ซี มอง หรือว่าคนธรรมดามองกะเออเป็นเรื่องปกติแหละที่คุณแม่แพรวพราวก็เอาลูกขึ้นเวทีตั้งแต่ท้องตั้งแต่อุ้มลูกคนแรกตั้งแต่นาริตะจนถึงโตเกียวก็ยังเอาขึ้น โตมาก็ยังเอาขึ้น ตอนเด็กก็ยังเอาขึ้นแต่เด็กอ่อนๆแดงๆไม่ได้เอาขึ้นนะคะหมายถึงตอนที่น้องเดินได้ตอนที่น้องรู้เรื่องแล้วก็มีการเอาขึ้นเหมือนกัน บัดนี้พี่น้องบ่ว่ายดราม่าอีหลีมันมีดราม่าบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าดราม่าตอนนี้นั่นเพจนี้ด้วย Channel เด้อพี่น้องมีดราม่าในเพจเพจนึงด้วยมีการเอามาโพสต์นะคะมีการแคปรูปของคุณเนี่ยแพรวพราวเลยนะคะมาโพสต์แล้วก็ให้แคปชั่นก็คือแรงมากๆเลยนะสำหรับแคปชั่นแคปชั่นนี้เป็นแคปชั่นที่ได้มีการมาโพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้แหละค่ะพี่น้องซึ่งสาวเนยสิบ่ขออ่านแคปชั่นนี้แต่สิขอแปะ แปะให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะว่านี่ค่ะพี่น้องจะแปะให้ดูว่าเขาให้แคปชั่นว่าอย่างไรสำหรับประเด็นประเด็นนี้อ่านค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้พากันอ่านนะคะหยุดอ่าน stop อ่านคลิปคลิปนี้แล้วก็วิจารณ์พิจารณาเอาเองใส่ความคิดใส่ความคิดมันนะคะบ่ขอออกความเห็นในตรงนี้เฮามาย้อนกลับมาคลิปที่ทางคุณพี่นิลุย Channel เดี๋ยวเอาลงมานี่พี่น้องเป็นคลิปนี้แหละเต้นอยู่บนเวทีอาเกียวงอแงอยากขึ้นไปหาแม่แพรวคุณมาจังสี่ค่ะพี่น้องเออก็เป็นรูปนี่แหละที่น้องโตเกียวนะคะน้องโตเกียวลูกแม่แพรวพ่อบิ๊กได้มีการขึ้นเวทีกับแม่แพรวแสงทองแล้วก็มีคอมเมนต์พี่น้องมาคอมเมนต์สิอ่านคอมเมนต์สิไลอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะคะพี่น้องขออภัยนะคะหากมีการผิดพลาดประการใดทุกอย่างที่สาวเนยออกเว้าออกไปในตอนนี้มาจากคอมเมนต์นะคะทางคอมเมนต์เพิ่นได้ออกมาเว้าออกมาวิจารณ์ในเรื่องเรื่องนี้แต่จะไม่อ่านทั้งหมดนะคะใครอยากอ่านเบิร์ดอยากอ่านทุกอย่างอยากหัวใครเป็นคนคอมเมนต์ก็เข้าไปเบิ่งได้ทางเพจนิลุย Channel สาวเนยบ่บอกว่าผู้ใดคอมเมนต์สิให้อ่านบัดนี้พี่น้องคอมเมนต์แรกที่มีคนกดไลค์มากที่สุดนะคะ หนึ่งพัน กดไลค์ได้คอมเมนต์บอกว่าอ่านหลายๆเมนต์นะคะส่วนมากรู้เลยว่าคนส่วนมากไม่ค่อยมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กรู้ไหมคะว่าเสียงดังขนาดนั้นมันสำคัญต่อแก้วหูของเด็กขนาดไหนสามารถทำให้แก้วหูขาดหรือเยื่อแก้วหูอักเสบแต่ถ้าเท่าที่ดูคนอื่นที่อายุมากก็ไม่แปลกใจเราควรจะรู้เรื่องนี้บ้างนะคะไม่ได้โชว์แต่มิ้นโง่ๆเออพี่น้องแล้วก็มีคอมเมนต์ก็คือคอมเมนต์ส่วนมากก็มีการวิจารณ์นั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องของที่ว่าเอาโตเกียวขึ้นเวทีตลกมากนะคะป้าที่เม้นเถียงแบบคนแก่ๆนะคะไม่รับฟังใครมันก็มีคนมาเม้นคอมเมนต์เถียงกันนั่นแหละประเด็นมันตีเป็นสองประเด็นพี่น้องตอนนี้คนเถียงกันแล้วก็ตูมไปสองทางผู้หนึ่งก็ไปทางหนึ่งผู้หนึ่งก็ไปทางหนึ่งบัดนี้ก็เลยสิมาอ่านให้พี่น้องได้ฟังนะคะว่าสรุปจบแล้วมันคืออีหยังผู้ใดผิดผู้ใดถูกเออ เขาตอนอุ้มท้อง แปดเก้า เดือนไม่ด่าล่ะว่าสั่นว่าเมียท้องโตขนาดไหนก็ทำงานนอนดึกมีผลต่อลูกในท้อง ตอนยังอยู่กับสามีเก่าพานาริตะไปบอกน่ารักช่วยกันทำมาหากิน ทีนี้พอเขาด่าลูกใครๆก็รักนะคะ รู้หรอกว่าดีแค่ไหนอย่าไปอย่างน้ำพื้นหลาย อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์อีกฝั่งหนึ่งนะเอาง่ายๆสิยกตัวอย่างพี่น้องอันนี้เขาเขาเป็นฝั่ง เอฟ ซี เนาะอันนี้เขาเป็นฝั่งคนด่าเนาะตอนนี้คอมเมนต์นี่ก็ไปทาง เอฟ ซี ค่ะพี่น้องแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่ายอมใจนะแพรวพราวนางไม่ค่อยออกมาโต้แย้งไอ้คนที่ด่าเขาน่ะถามแน่ว่าเขาไปเฮ็ดอีหยังให้อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ฟังนี่พี่น้อง เพราะว่ามันก็มีนี่ล่ะคนตามมาจากเพจที่สาวเนยแปะไปก่อนหน้านี้เพจที่นี่มีการมาลงลงข่าวเกี่ยวกับคุณเนี่ยแพรวพราว เออ ส่วนมากนะคะกะเถียงกันคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าแม่อุ้มลูกเต้นกับพิษเนอสูอีกแล้วผ้ามวลลูกเต้นกับแบบเป็นอย่างน้ำแพ้วอีกแล้วงานบุญแม่ผ้าน้องทั้งครอบครัวมามวนมาเต้นกันยินดีกับนิรุ่ยกับ คุณต่อมเนาะที่มีการขึ้นบ้านใหม่แต่ก็ยังเป็นอย่างน้ำเพลิน เออนี่แหละการกระทำบางอย่างส่อเจตนาเองทุกการกระทำทำให้รู้อยู่แก่ใจหากมิ วินิจฉัยดีแล้วก็อยู่ในสิทธิ์ทำไปเถอะค่ะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีต่อชีวิตแต่หากเลือกทางอื่นก็ขอให้ไต่ตองมากๆเพราะเหตุใดพึงทำและไม่พึงทำนะคะคอมเมนต์กับเยอะพี่น้องเอาง่ายๆคือคอมเมนต์ตอนนี้มันก็เป็นกระแสแต่ออกไปสองฝ่ายว่าแต่ก่อนตอนเขาอุ้มท้องตอนเขา ตอนเขาแต่ก่อนนั่นแหละตอนยังไม่มีดราม่าทำไมไม่มีคนดราม่าไม่มีคนด่ามีแต่คนชื่นชมว่าทำไมน่ารักจังรักลูกดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเขาเป็นดราม่าทำไมถึงเข้ามาด่าได้ขนาดนี้ถึงแบบทำอะไรก็ผิดนิดๆหน่อยๆแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องแก้วหูลูกอันนี้ก็ แล้วแต่คนเลี้ยงเนาะว่าจะเลี้ยงยังไงแต่ถ้าพูดถึงเรื่องว่าเอาลูกขึ้นเวทีสาวนี้ก็เห็นมาเยอะแล้วเหมือนกันสำหรับคุณแม่แพรวพราวก็เอาขึ้นบ่อยแต่ก่อนไม่มีดราม่านะคะแต่ว่าตอนนี้เห็นดราม่าเยอะมากๆไม่ใช่แค่ดราม่านี้นะคะหลายอีหลีพี่น้องดราม่าว่าเอาลูกขึ้นนี่ ยิบยกมาแค่ดราม่าใหญ่ๆเพราะว่าดราม่านี่มันใหญ่มันล่ามไปหอดแอปดำล่ามไปทุกแอปล่ามไปทุกเพจทีลงข่าวเกี่ยวกับคุณเนี่ยแพรวพราวแสงทองว่าทำไมเอาลูกเล็กๆเพราะว่าอาเกียวโตเกียวยังไม่ยังไม่ได้โตเท่านาริตะเนาะนาริตะก็เข้าใจว่าเป็นเด็ก อ่าที่รู้เรื่องแล้วพูดเป็นแล้วแต่อาเกียวก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่คนบางคนเขาอาจจะเป็นห่วงว่าแบบ ผลกระทบต่อลูกในอนาคตไหมในเรื่องของแก้วหูในเรื่องของสิ่งต่างๆนานานะคะพี่น้องเพราะว่า คันบอกถึงว่าเอาศิลปินเอาลูกขึ้นเวทีค่ะพี่น้องเบิงจังอันขออภัยนะคะขอยกตัวอย่างเบิงจังคู่เตยพี่น้องเตยอภิวัตเอาน้องใจใจขึ้นเวทีนั่นแฮงมากตัว เอฟ ซี พากันเอาติปมาให้ เอฟ ซี ที่หักที่เอ็นดูกับบ่เห็นวิดามาได้ล่ะพี่น้องว่าทำไมเอาลูกอายุแค่สองขวบกว่าๆขึ้นเวทีได้ เพราะว่านาริตาก็น่าจะใหญ่นาริตานาริตาโตกว่าลูกครูเต้ยอีกนะแต่ว่าครูเต้ยไม่มีดราม่าแต่แพรวพราวมีดราม่าค่ะอันนี้ก็อยากให้ทุกคน พิจารณาแล้วก็ใส่เหตุผลหลายๆก่อนที่จะคอมเมนต์แล้วก็ก่อนที่จะคอมเมนต์ให้คำนึงถึงว่าอย่าไปพาดพิงถึงบุคคลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดใดๆทั้งสิ้น ขอให้คอมเมนต์ในพื้นที่ของตนเอง แล้วคำใดที่มันบ่สุภาพนะคะก็ขอให้คิดไว้ในใจเก็บไว้ลึกๆในใจค่ะพี่น้องอย่า อย่าเม่นออกมาหลายในพื้นที่ของเพิ่นเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นว่าอ่านมันก็เกิดการบั่นทอนจิตใจแล้วก็เอ้ยกูผิดอีหยังตะกี้กูเอาขึ้นคือบ่ผิดซุมื้อนี้กูเอาขึ้นคือผิดนั่นแหละค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องเข้าใจในหม่องๆนี้และก็มันก็แล้วแต่เพิ่นลูกเพิ่นแม่เพิ่นพ่อเพิ่นเฮาก็ไปห้ามเพิ่นบ่ได้คือกันเฮามีสิทธิ์เบิ่งมีสิทธิ์แนมซื่อๆมีสิทธิ์เข้าใจอยู่ว่ามีสิทธิ์คอมเมนต์แต่บางคนคอมเมนต์ก้าวไกลเกินไปอันนี้ก็เกิดผลเสียต่อศิลปินและก็เกิดผลเสียต่อตัวเฮาเองค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สาวในอีสานคาบข่าวกับมาเว้าเรื่องราวของคุณแม่แพรวพราวกับประเด็นดราม่าที่ว่าได้มีการหอบอาเกียวแล้วก็หอบน้องนาริตะขึ้นเวทีกลางวันในงานขึ้นบ้านใหม่ของนิลุยชาแนลแล้วก็พี่ต้อมค่ะ